เนื้อยาแบบนี้คือใครที่ดูเนื้อยาไม่เป็นให้ให้ให้แคปหน้าจอวันนี้ไว้เลยนะ
เสียดายเมื่อคืนเหมาไม่ทันพี่ทวีเด็ดๆทั้งนั้นเลยครับ
โอเค
ปิดตาเนื้อตะกั่ววัดหนังอ่า แบบนี้อยู่ในอะไรก็แท้พี่พ่อเลี้ยงเต้ย
เออผมชอบเขานะพี่พ่อเลี้ยงเต้ยเนี่ย นะฮะการดูพระนะ อย่างแรกก่อน ไม่ต้องสนใจพิมพ์อะไรเลยเอาวะเนี่ยตะกั่วร้อยปีไหม เมื่อตะกั่วเก่าไปร้อยปีนะอะไรก็แท้ นะ แล้วเมื่ออะไรก็แท้แล้ว เอกลักษณ์พิมพ์เป็นที่ไหน นะก็พอเป็นพิมพ์เนี้ยจะเป็นปู่สุขก็แท้เลย
พระปิดตา
จะเป็นพ่อเนียมก็แท้เลยจะเป็นวัดหนังก็แท้เลยจะเป็นพ่อปาวัดโบสถ์ที่ว่าก็แท้เลย
พิมพ์พระ อืม
แต่พ่อปาส่วนมากที่เจอเป็นปิดตาเล็กๆ
อืม พระปิดตาพิมพ์ประกบพิมพ์ใหญ่วัดหนังพี่บ้านและที่ดินเมืองเชียงราย
แล้วก็ไม่ค่อยเจอสวย
อ่า
ต้องมีอีกด้วย
นะไม่มีไม่มี
เหรอ
มีแค่นั้น
แล้วก็ไม่ค่อยเจอสวย นี่ เห็นไหมผมยังต้องมีเลย
ปู่เอี่ยมวัดโคนอนก่อนวัดหนังเยอะพี่พงพยัคฆ์
นะ
รายการแรกปิดตาไปเลยไหลแตกครับอาจารย์
ขอบคุณมากๆข้อมูลที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับปู่เอี่ยมกัน ปู่เอี่ยมแกอยู่วัดโคนอนก่อนก่อนที่จะมาอยู่วัดหนัง
ชอบเพจนี้ครับคนมีความรู้เยอะดี
โอ้ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆเลยอ่ะรายการนะประมูลรายการแรกปิดตาหลวงปู่เอี่ยม วัดหนัง
มีสองต้องแบ่งหนึ่งครับอาจารย์
พร้อมยัง
อ่าพร้อมยังครับพี่พี่ อือหือ
เห็นไหมแล้วพิมพ์เนี้ยไม่ค่อยเจอเป็นพิมพ์ใหญ่
พี่
ถ้าไม่ถ้าไม่ถ้างานแบบนี้คืองานเลี่ยมเข้ารูปนะ ใส่องค์อื่นไม่ได้ใส่องค์นี้องค์เดียว
ทองก็สองหมื่นแล้วมั้งอาจารย์
อ่ะรายการแรกวันนี้ เปิดด้วย นะครับพระปิดตาของพระเกจิเจ้าของเหรียญเบญจภาคีเมืองไทยปู่เอี่ยมวัดหนัง
มาที่หนึ่งหมื่นบาทครับเปิดแรกมาที่สองหมื่นบาทแล้วนะครับราคาสุดท้าย มาที่สองหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายครับ
เวลาเดินไปที่เรียบร้อยครับ
อือ
นี่
มาที่สองหมื่นสามพันบาทครับราคาสุดท้ายครับ
ต้องบอกแล้วว่าการที่คุณจะได้แขวนพระปิดตาปูเอี่ยม นี่ ตอนนี้เท่าไหร่สองหมื่นห้า
ราคาทองจะได้แล้ว
ทองทองทองก็เกือบสองหมื่นแล้ว
อ่า
พระปิดตาคุณจะได้ใช้ปิดตาปูเอี่ยมคุณต้องจ่ายเท่าไหร่ขนาดเหรียญไม่ทันอย่างปีหนึ่งสี่คุณจะต้องจ่ายเป็นหมื่นอ่ะ
เนื้อตะกั่วปูเอี่ยมหลักแสนขึ้นทั้งหมดครับอาจารย์อ่าอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทราคาสุดท้ายมาที่ สองหมื่นห้าพัน บาทมาที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทครับราคาสุดท้ายครับ จะได้ใช้ปูเอี่ยมวัดหนังเนื้อตะกั่วต้องมีเงินแสนเท่านั้น อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับราคาสุดท้ายมาที่ สองหมื่นแปดพัน บาทแล้วมาที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทครับราคาสุดท้าย
ถ้าสองหมื่นกว่าบาทพร้อมทองปิดตาปูเอี่ยมวัดหนัง
พระผู้เยี่ยมหลักแสนหลักเกินแสนทั้งนั้นครับ
ถูก
ทองก็สองหมื่นยังไม่ได้ราคาพระเลยผมว่าต้องขายไม่ต่ำกว่าสี่หมื่นนะอยู่ที่ สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาทมาที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทครับราคาสุดท้าย
เรียบร้อยรายการแรก
มาที่สองหมื่นเก้าพัน บาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทแล้วมาที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทครับราคาสุดท้าย
รายการแรกก็จะเรียบร้อยซะแล้ว
อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน
ไม่เอาดิอันนี้
ห้าร้อย บาทครับ
พระเปล่าๆปิดตาปูเอี่ยมเฉยๆจะถูกกับเต่าปูหลิวรุ่นหลังๆไปแล้วเหรอ
มาที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทพี่อาริยามาสองไปหกไม่ทันมาที่ สามหมื่นหนึ่งพัน บาทพี่คุณอาทวีครับราคาสุดท้ายรอคำว่าปิดขึ้นอยู่ที่คุณอาทวี สามหมื่นหนึ่งพัน บาทพี่เกษมสารคำส่งมา สามหมื่น ไม่ทันปิดไปแล้ว
ต้องบอกว่า เมื่อไหร่เข้ามาก็ยัง
คลาสสิก
แม่นเหมือนเดิม
โอ้โห
เฉียนเฉียนไปพันเลยนะ
ปิดไปที่พี่คุณอาทวีนะครับ สามหมื่นหนึ่งพัน บาททวนโอ้ท่านผอมาสองเก้าหกไม่ทันครับรายการนี
นี่ท่านผ้อครับนี่พี่ทวีครับต้องขอบคุณเจ้าโอนี่มันทำน้ำมะนาวให้ผมกินแล้วเสียงใสขึ้น
โอ้โหขอองค์ไม่เลี่ยมด้วยครับ
โอ้โห
เพราะว่า วันที่แปดผมจะไป ทำบุญที่วัดถ้ำ
อ๋อซุ้มประตูไหมพี่
พี่ทวีบอกว่าพี่ทวีไปด้วย
ผม
อ่า
ผมไปด้วย
ดี
อ่า
พรุ่งนี้ผมไปด้วยละ
เลยพี่ ดีเลย
ไอโอบอกว่ายังไงผมต้องไปด้วยนะรอบนี้
ผมไปทำบุญด้วย
อืมของดี ทำ
อ้าว
ธรรมชาติรังสรรค์ความเก่าและแท้ทำให้เข้าใจง่ายครับพี่ต่อวิโรจน์
นี่
อย่างคุ้มเลยโอ้โห
องค์ไม่เลี่ยมไปเลี่ยมเองกันนะครับ
สวย รอคำว่าเริ่มขึ้นสักครู่นะครับพี่
ได้ไหมปิดตาพิมพ์นี้นะคนแขวนใช้จนสึกหมด
อืม
จริงๆ
จริงดัชนีที่บ่งบอกว่าพระองค์นั้นเป็นของดีคือต้องมีคนใช้แล้วถ้าใช้เขากล้าใช้คือเขาต้องรับจากมือถ้าไม่รับจากมือจะกล้าใช้ไหม
ปิดตาสองหน้าด้วย
แล้วสองหน้าด้วยอ้าวนี่องค์นี้ไม่เลี่ยมไปเลี่ยมเอง นี่
ได้ครับมาแล้วครับคำว่าเริ่ม มาแล้วครับเปิดแรกหนึ่งหมื่นบาทเวลาเดินแล้ว พิมพ์วัดหนังชัดเจนดูง่ายสุดๆครับอ่า อยู่ที่หนึ่งหมื่นบาทครับเปิดแรกครับเวลาเดินแล้ว
ดูดิพอตะกั่วร้อยปีตะแคงมานี่พ่อเนียมก็อย่างเงี้ย
ใช่
พ่อเนียมก็อย่างเงี้ย
อยู่ที่หนึ่งหมื่นบาทนะครับเปิดแรกครับเวลาเดินแล้วโอ้โห
นี่ ต้องบอกว่าปิดตาปู่เอี่ยมนะไม่ว่าจะเป็นสภาพไหนก็หลักแสนหมด
ขอบคุณพี่ๆและอาจารย์โอ๊ตด้วยครับผมคุณอาทวี มาที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้ายครับ เนื้อปิดตาวัดนางผมเคยขายพระเปล่าไปห้าหมื่นพี่คุณชายอยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทมาที่หนึ่งหมื่นหกพันบาทครับราคาสุดท้ายมาที่หนึ่งหมื่นหกพันบาทแล้วอยู่ที่หนึ่งหมื่นหกพันบาทนะครับราคาสุดท้าย
โอ้ต้องบอกว่า
โอ้
คุณคิดดูสิหมื่นกว่าบาทเนี่ยยังยังไม่ได้พระยุคสิทธิ์หลานปู่เอี่ยมเลย
มาที่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยบาทมาที่หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทครับราคาสุดท้ายมาที่หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทมาที่หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยบาทครับราคาสุดท้าย
ถามจริงๆเหอะตั้งแต่เข้าวงการพระกันมาเห็นปิดตาปู่เอี่ยมสองหน้านี่กี่องค์
ผมเห็นพิมพ์นี้แล้วนึกถึงพิมพ์ปั้นของท่านเลยอ่ะ
อ่าก็ถามจริงเหอะเข้าวงการพระมาเนี่ยหรือดูไลฟ์สดพระเครื่องหรือเดินสนามพระมาเนี่ยเจอปิดตาปู่เอี่ยมวัดดังสองหน้าเนี่ยกี่องค์
อยู่ที่หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยบาทนะครับราคาสุดท้าย สวัสดีครับพี่ทวีผมเป็น เอฟ ซี ท่านครับพี่คุณชายมาที่ สองหมื่น บาทแล้วนะครับราคาสุดท้ายมาที่ สองหมื่นหนึ่งร้อย บาท มาที่ สองหมื่นหนึ่งร้อย บาทพี่เกษตรศาสตร์ไม่ทันนะพี่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทราคาสุดท้ายที่พี่สุพจน์มานะสั่งนะครับราคาสุดท้ายอยู่ที่พี่สุพจน์มานะสั่งนะครับราคาสุดท้ายมาที่
เห็นไหม
สองหมื่นห้าร้อย บาท
ปิดตาปู่เอี่ยมตอนนี้ราคาจะถูกไปไหน
มาที่ สองหมื่นห้าร้อย บาทครับราคาสุดท้าย
แขวนแบบนี้สบายใจมั่นใจมั่นคง
มาที่ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทครับพี่ผอครับสู้สู้อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทครับราคาสุดท้าย
เคยเห็นเป็นองค์แรกหายากมาก เฮ้ย ผมว่าผมเห็นตัวเลขสองหมื่นสองนะ
ปิดไปที่ พี่ทิเบตนะครับ สองหมื่นสองพัน บาทท้วน
โอ้โหเอาละครับเพื่อนๆนี่ ผมว่าเพื่อนๆชอบ ส่วนมากเราเจอเป็น เห็นไหม
สวัสดี
ทองเหลือง
อืม
สำริด สำริด แต่ถ้าเป็นเงิน
เงิน เงินไม่เจอเลยต้องแต่ได้มาองค์แรก
คือโลหะเนี่ย เงินเนี่ย มีมูลค่าสูงกว่าทองแดงมีมูลค่าสูงกว่าดีบุกมาก เราจะเจอกันแต่แบบเนี้ย
แต่หน้าเขาเหมือนเหมือนกันเลยนะ
นี่ ก็ตั้งแต่เล่นพระมาก็เห็นองค์แรก
เพิ่งเคยเห็นองค์แรกเหมือนกันครับเนื้อเงิน ผมว่าพบเจอไม่เยอะแน่ๆ เบ้าประกบแบบนี้ เขาว่าออกจาก พระธาตุพนมอ่า นึกถึงพี่นัทเลยครับ
แล้วพระแบบเนี้ยต้องในกุหนึ่งอ่ะเผลอๆมี เจ็ดองค์เก้าองค์นั่นแหละ
อืมใช่
จริง
น้อยพี่ อือ
อ่าใช่พี่โอคุณซึ่งถ้ามาปางเนี่ยเราคุยกันบอกเลยนะบางอย่างเจ็ดแปดพันแบงค์ แต่บางอย่างอ่ะเจ็ดแปดหมื่น
อืมใช่
มันต่างกันยังไงมันต่างกันคือแท้กับเก๊
อืม
ถ้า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 มาปางที่เจ็ดแปดพันพร้อมบัตรอ่ะ
อืม
อันนั้นอ่ะขายได้แขวนไม่ได้
ใช่
แต่ถ้าขายด้วยแขวนได้ด้วยแบบเจ็ดแปดหมื่นอ่ะก็คือนะพระที่มีความเก่านะหกเจ็ดร้อยปี เอาองค์นี้เอาที่สุดของค่ำคืนนี้หนึ่งรายการ
อือ
นะผมต้องบอกว่าอันนี้ถือเป็นที่สุด ของค่ำคืนนี้อีกหนึ่งรายการ
พระเชียงแสนเชียงรุ้งสวัสดีครับพี่ พาพี่มิวปากน้ำมาเที่ยวทองผาภูมิสัญญาณไม่ค่อยดีไม่ค่อยได้เข้ามา
โอเค
บอกเหมือนกัน
อ้าวสองนาที
สองนาทีครับรายการนี้
วันนั้นอยู่กับผมตีห้า
อืมโอ้โหลากยาว รอคำว่าเริ่มขึ้นนะพี่สักครู่ครับเปิดแรกมาเวลาเดินครับ มาแล้วครับเปิดแรก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเวลาเดินแล้ว
การได้เก็บแบบนี้นี่คือให้เอาเนื้อสำริดมา สิบองค์ ไม่เท่าแบบนี้องค์เดียวแล้วองค์นี้เขาต้องอยู่กับคนที่คู่บุญบารมี
มาที่ สองหมื่น บาทครับราคาสุดท้ายครับ มาที่ สองหมื่น บาทแล้ว
ต้องอยู่กับคนที่คู่บุญบารมีฮะ
มาที่สองหมื่นสองพันบาทครับราคาสุดท้าย
โอ้ราคาใส่กันแบบไม่หยุดเลยถ้าเป็นองค์เนี้ยเนี่ย นะ เนื้อเงิน แล้วไม่ใช่เงินร้อยปีนะแบบนี้เงินนะหกร้อยปีขึ้น
เนื้อสำริดเงิน
เงิน
อันนี้เงินเลย
เงินเลย
เงินสุดคลาสสิกเลยครับองค์นี้ ผมว่ากุหนึ่งมีไม่เกินสิบองค์แน่โอ้โห อยู่ที่สองหมื่นสองพันบาทครับราคาสุดท้าย
ใช่พี่โอคุณผมเล่นม้ามายี่สิบกว่าปีเนี่ยองค์แรกในชีวิต
มาที่สองหมื่นสี่พันบาทมาที่สองหมื่นสี่พันสองร้อยบาทครับราคาสุดท้ายครับ อยู่ที่สองหมื่น สี่พันสองร้อยบาทครับราคาสุดท้าย เนื้อเงินในวงการ
เสียดายตังค์ไม่ได้พระครับผมบอกเลยแบบนี้ก็สองหมื่นกว่าบาทแบบเนี้ยถ้าจะเอาเข้าพิพิธภัณฑ์ต้องเป็นพระแบบนี้ แล้วในนักสะสมนะถ้าพูดถึงพระเจียงลุงอ่ะองค์เนี้ยคือซื้อองค์ละหมื่นอ่ะสิบองค์แสนนะ นะไม่เท่าองค์นี้องค์เดียว
เนื้อแพงกว่าธรรมดาห้าเท่า อยู่ที่ สองหมื่นสี่พันสองร้อย บาทราคาสุดท้ายเป็นพระเจียงแสนต้องจ่ายหลักล้าน อยู่ที่
องค์นี้
หมื่นสี่พันสองร้อยบาทครับราคาสุดท้ายครับนาฬิกาดังแล้วนะพี่
ประเมินค่าไม่ได้เลย ใครช่วยผมทีถ้าราคานี้เราไม่ได้เขียนราคาใส่มือด้วย
อยู่ที่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทราคาสุดท้ายมาที่ สองหมื่นห้าพัน บาทแล้วมาที่ สองหมื่นห้าพัน บาทแล้วนะครับราคาสุดท้ายมาที่ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน
แบบนี้คือคนมีตังค์เหมือนกันมีพระเหมือนกันไม่ได้
สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทครับราคาสุดท้าย มาที่ สองหมื่นห้าพันหกร้อย บาทครับราคาสุดท้ายครับ
เห็นราคาใส่อยู่นี่มือมืออ่อนผมอะ
ผมเคยขายไป ห้าถึงหกหมื่นครับหายากอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันหกร้อย บาทครับราคาสุดท้าย
อันนี้เนื้อเงิน โอ้โห
เคยเห็นเซียนเหนือขายกัน เจ็ดหมื่น บาทเมื่อสองปีก่อนน้องแชร์เมืองการ อยู่ที่
สำลักเลยผม
อยู่ที่ สองหมื่นห้าพันหกร้อย บาทนะครับราคาสุดท้าย
แล้วไม่ได้เขียนราคาใส่มือด้วยเพื่อนๆ
ไปแล้ว โอ้โห
ไม่รับพระเนี่ย ผมให้ของอย่างอื่นสมนาคุณไปได้ไหม
ปิดไป
จริงๆเลย
ที่ อือไหน ปิดไปที่พี่มานะนะครับ สองหมื่น ห้าพันหกร้อย บาทถ้วน อาจารย์ผมมีเชียงรุ้งเนื้อเงินหนักห้าโลครับเงินนิ่มมากๆพี่ทรงยศ
ขอบคุณครับ โอ้โหนี้เปย์อีกหนึ่งรายการเลยใครได้ไป
เป็นพี่มานะได้นะครับรายการนี้
ถ้าจะแลกกับพี่มานะไว้ต้องหาสมเด็จไปแลกแกนะ
ใช่โอ้โหคลาสสิกสุดๆ
คนนี้หายากมันไม่ได้เขียนราคา ใส่มือไว้ด้วย
นางกวักเนื้อยาจินดามณีโอ้โหปูบุญนี่พี่
อันนี้ ต้องบอกว่า ปูบุญอะไรที่เป็นเนื้อยา
แพงหมด
แพงหมด นะฮะ ถ้าใครจำเนื้อลีลาหนังตะลุงได้
ปูบุญดูง่ายพิมพ์มาตรฐานอ่า
ถ้าใครจำเนื้อลีลาหนังตะลุงได้
โอ้เนื้อเดียวกันเลย ยุคต้นครับองค์นี้
นี่ เนื้อยา นะปูบุญ
เนื้อยาหลักล้านอันดับหนึ่งต้องปูบุญเท่านั้น
อยู่ๆผมก็หมดพลังไปเฉยๆเพื่อนๆ
อืมโอ้โห
เนื้อแบบนี้นะถ้าเป็นลีลาหนังตะลุงหลักล้าน
คราบน้ำว่านออกน้ำตาลเข้าใจง่ายมากครับองค์นี้
ขอบคุณครับอ้าวสองนาที
เนื้อยาแห้งเก่าแบบนี้ทันปูบุญแน่นอน นางกวักหลักแสนต้องปูบุญวัดกลางบางแก้ว
แล้วที่
เพราะคำว่าเริ่มมาแล้วโอเคครับพี่
แล้ว แล้วที่ผมชอบคือเนี่ยนี่คือเนื้อยาที่เข้าใจง่าย แล้วได้แขวนเนื้อยาปูบุญนะคุณทำอะไรก็เหนือกว่าเขา วิเศษกว่าเขา
มาแล้วครับเปิดแรกหนึ่งหมื่นบาทเวลาเดินแล้ว มาที่หนึ่งหมื่นสามพันบาทแล้ว อยู่ที่หนึ่งหมื่นสามพันบาทแล้ว
โอ้นี่ เวลาเดินไปแล้วเพื่อนๆนะ
พิมพ์นี้หนูมีอยู่ในหนังสือบุญวิถีพี่วิบูลย์สินธุนา
ใช่ครับ เนื้อยาแบบนี้คือใครที่ดูเนื้อยาไม่เป็นให้ให้ให้แคปหน้าจอวันนี้ไว้เลยนะ
มาที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทที่พี่สาครครับราคาสุดท้าย
เนื้อยาจินดามณีผงที่วิเศษสุดเนื้อยาที่วิเศษสุดของ นะฮะ ผงยาประเทศไทยคือปู่บุญวัดกลางบางแก้ว
มาที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทมาที่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทที่พี่นุชภูมิแล้วมาที่หนึ่งหมื่นแปดพันบาทครับราคาสุดท้ายที่พี่คณาทิพย์มาที่พี่คณาทิพย์หนึ่งหมื่นแปดพันบาทครับราคาสุดท้ายครับพระผงยาผู้บุญเป็นแสนทุกพิมพ์พิกายเมืองน้ำดำ อยู่ที่หนึ่งหมื่นแปดพันบาทนะครับราคาสุดท้ายมาที่หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยบาทครับราคาสุดท้าย
หมื่นกว่าบาทกับเนื้อยาปูบุญเอาโอเคพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่านครับผม
โอ้โห นางกวักเนื้อยาจินดามณีปูบุญครับพี่อยู่ที่หนึ่งหมื่นแปดพัน
เหลือเวลาอีก
เก้าร้อยบาทครับราคาสุดท้าย
สี่สิบกว่าวินาทีครับ
อยู่ที่หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยบาทนะครับราคาสุดท้ายครับ อยู่ที่หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยบาทมาที่หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับราคาสุดท้าย นางกวักที่มีชื่อเสียงอันดับต้นๆของประเทศไทยต้องปูบุญวัดกลางบางแก้ว ราคานี้จะได้ไหมอาจารย์
ก็ถ้าคิดว่าได้เนื้อยาปูบุญหมื่นกว่าบาทซื้อได้ก็ลองดูครับก็มีที่นี่แหละครับแล้วไม่ได้เขียนราคาใส่มือด้วย
โอ้โห โอ้โห
เป็นโชคของคนที่อยู่ในไลฟ์นี้ตอนนี้วันนี้ครับ
อยู่ที่หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับราคาสุดท้ายมาที่หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทมาที่สองหมื่นบาทมาที่สองหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายครับ
ตั้งสติ ตั้งสติแล้วคิดครับ
อยู่
ไม่มีใครช่วยเราได้การที่จะได้ใช้เนื้อยาปู่บุญคุณต้องจ่ายหลักแสน
อยู่ที่สองหมื่นบาทครับที่พี่คณาทิพย์ครับราคาสุดท้าย มาที่พี่คณาทิพย์นะครับสองหมื่นบาทถ้วนมาที่สองหมื่นบาทถ้วนมาที่สองหมื่นห้าร้อยบาทมาที่สองหมื่นห้าร้อยบาทครับราคาสุดท้ายนาฬิกาดังแล้ว
ส่องเนื้อกันให้ฉ่ำปอดไปเลย
มาที่สองหมื่นห้าร้อยบาทนะครับราคาสุดท้ายโอ้โห
เนื้อยาจินดามณีราคานี้
มาที่พี่คณาทิพย์สองหมื่นหนึ่งพันบาทครับราคาสุดท้ายปิดไปแล้ว
อกหัก
โอ้โห
เนื้อยาจินดามณีปูบุญ
ปิดไปที่พี่คณาทิพย์นะครับสองหมื่นหนึ่งพันบาท ทวน
โอ้อ้าว